ทิ้งอะไรปะ
อันนี้คือ
ออกมาทุบแบบเบา
อันนี้ขอซูมเท้าหน่อยนะอันนี้คือไปโดนหอยเม่นมาแล้วคือมันอยู่ในเท้าแล้วคือดึงออกไม่ได้ก็เลยต้องเอาเนี่ยขวดเบียร์ทุบครับ นี่อันนี้คือทุบอยู่ทุบคือทุบให้มันแตกเพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะละลายไปเอง
ๆอ๋อ
นี่ครับ
ถ้าอันเล็กมากอะทุบมันแตกไปเลย
นี่ครับ
แต่อันนั้นไม่เล็กกัน
เอออันนี้แบบ
อ่า
มันจะเจ็บมากครับ
ไอ้เหี้ยแต่ไม่
เจ็บมาก
ไม่
ใหญ่
ไม่ได้เจ็บ
อ๋อ
เจ็บ
มาก
ได้ยินว่ามันจะเจ็บมาก
ดูเสื้อนะครับผมเสื้อที่แบบดูเหมือนคนดำน้ำนี่ไม่ได้ช่วยอะไรมากเลยนะฮะบอกเลย
ไหน ใช่ปะ
อุ้ยนิดเดียวเหี้ย
ไม่ไหว อันนี้คือนิดเดียวเหรอ
มันสองทีอะพี่
ถ้าเป็นนี่คือใหญ่อย่างนี้เลยเว้ย
อ๋
อ๋อ
ทะลุนิ้วแบบเหี้ยอะไรเงี้ย
อ
ชิวชิวเหมือนพี่เขานวดให้อ่ะ
ทุบอยู่ครับทุบอยู่
อ๋
ใช่เหรอ
ไม่แต่นี่คือมันชาๆหรือว่าไง
อ เพราะว่ารู้สึกอะไรก็มันไม่ได้มันทุบทุบ
อันนี้มันจะค่อยบรรเทาลงใช่ไหมพี่
ไม่อันนี้คือทำให้มันแตกหายไปเลยแล้วร่างกายอับสอบไปเลยอ่ะ
อ๋อแต่ถ้าคนที่โดนแบบโยนมันก็คือแบบเยอะๆเลยเหรอ
บอกลายจะ อันเยอะที่จริงเอาออกดีสุดเว้ย
อ๋อ
คือ
แต่อย่างเงี้ยแม่งลึกไอ้เหี้ยเอาออกไม่ได้
เท้าไปสีม่วงสีเชือด
ที่ คือที่อยากพูดก็คือทุบแรงๆหน่อยพี่
แล้วก็บีบอย่างเงี้ย
เออ ครับ
แบบดำเลย
เออ
มีอะไรที่อยู่ใน Steam ยังไม่ได้โอนมาให้โอนให้พี่ก่อนนะ
อย่างนี้ทำอะไรไม่ได้ไว้ปล่อยปล่อยอย่าง
มันกลายเป็นสีดำไปแล้วอ่ะ
เอออันนี้ปล่อยนะครับ
นี้ปล่อยอย่างเดียว
เดี๋ยว2-3 วันมันก็ละลายเอง
อีก 2-3 วันมันจะละลายหายไปเลย
เออ มีอะไรจะบอกไหมครับแจ๊บ
แต่ประเด็นคือมึงเจ็บหรือเปล่า
ประสบการณ์ชีวิต
เจ็บไหม <laughs> สั่งเสีย